นี่แหละเราไปเอาของแค่ตรงนี้นี่นะแล้วโอ้โหแบบ อะไรวะ
อ่ะ
เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ล่วงแล้ว
ยิงไปเลยยิงตัวไปเลย
วู้ เราจะล่วงแล้ว โดนลงก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาโอ้ยที่เก็บเสียงออกจากปืนก่อน ไม่เท่เลย ไม่แก๊งสเตอร์เลย
เราจะครบแล้วนะขาดอีกคนเดียวเอง
อ่า แต่รอแป๊บนึง
ได้อีกคนหนึ่งเล็บไปละ หลุดสงสัยหลุดมั้ง ประสิบ 31031ไหนว่าลิงก์ก็ไปไหนแล้ววะเนี่ย ลิงก์ก็ปั่นไหนหายไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไงเจอละ you stream
Now you are prepared to get
อันนี้เราโพสไปก่อน แล้วก็โพสอันนี้ใหม่ ตำนานหน้าสุดท้ายอะไรวะ Get over here! เชี่ยอะไรเนี่ย มันโฆษณามาทำไมวะเนี่ยตกใจหมดเลย อวสานหงสา
<laughs>
<laughs> อวสานหงสา
อวสานไปเลย
<laughs> อวสานหงสา โอเคไปแล้วนะครับพร้อมยัง
ไปได้
ไปกันเลย
เลย
ตอนนี้ก็ mission รอกันไปก่อนนะน้องมันยังไม่มาไปก่อนจะดีไซน์ตอนเย็นๆอยู่เอาทรายเข้าวัดกัน รอสักปลื้อรอสักปลื้อ
ปั้นปราสาททราย
มันประจาดใจรอ นี่เรามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์กันใช่ไหมเนี่ย ตายแล้วกู เอาละ
<laughs>
<laughs> ลืม
All to up
ไป ออกจากกาลาดกันดีกว่า มันต้องออก จากอพาร์ตเมนต์น่ะ
All to กลาดไปเลย อืม
ก็กาลาดพี่มันมีรถแค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วไงก็นี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวดิ ไม่ได้เอาตัวไอ้นั่นมาไม่ได้เอาของไอ้นั่นมาดิ มีแต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อ๋ อ คอลเลกชันนี่ดีใช่
อเล็กโต อเล็กโตไปดีกว่า ไป ออกข้างนอกเลย มาออกมาเร็ว เอาอีกคนนึงไปไหนแล้วคนนี้ตุกะไปแล้วมั้งน่ะ
ไปแล้ว
ไป แล้วกินนี้ไปเอาอะไรนะเอาโค้กเหรอเอาโค้กมันดื่มเล่น <laughs> เนี่ยคันนี้ก็น่าสนใจนะพี่ว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันทริสโมตัวเนี้ย สวยดีออก
SOR เหรอ
น่าสนใจดีนะ
Dominic Toretto
วันนี้ตุกะเขาไปเอา
you don't know me
เฮลิคอปเตอร์เลยนี่หว่า
you're about to มารับหน่อยมารับหน่อย อู้เนี่ยแหละที่ต้องการละ ผมก็มีนะผมลืมใช้ทุกทีเลย
อันนี้เหรอแฮคิวลี่เหรอ
Valkyrie เนี่ย
มดแม่งเข้าไปในทีวีพี่อีกแล้วเหรอวะโอ้ยพวกนี้นี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
รับปฏิเลย
มดนี่มันชอบเข้าไปจังเลย ไป ไปกันเลย โอ้ย โอ้ ตายหมดทั้งฝูงนี่ <laughs> ตายหมดทั้งหมดนี่แหละ
ชนทีเดียวก็
นี่แหละเราไปเอาของแค่ตรงนี้นี่นะแล้วโอ้โหแบบ อะไรวะ
อ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว ล่วงแล้ว
ยิงไปเลยยิงตัวไปเลย
วู้ เราจะล่วงแล้ว โดนลงก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
โดนลงก่อน
ตัวนี่ล่วงกลิ้งหมดแล้ว
ไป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  มันคงรู้ตัวกันหมดแล้วเนี่ย
รู้เลยว่ายิงขนาดนั้น
ใครยิงวะ
แต่ปืนพกเลยอะ
มาใช้ปืนพกแข่งกันดีกว่า
เราใช้ปืนพกดีกว่ามันทุกคน
มา
อุ้ยตายแน่ๆเลย
เฮ้ย Yes go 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 Woo เหลืออีกตัวหนึ่ง
อุ้ย <laughs> มันระเบิดใส่หน้า
จะรีทำอะไรจะรี <laughs> จะรีทำอะไร
ระเบิดใส่หน้า
เรียบร้อยหมดแล้วเหลือข้างหน้าตรงนู้น
ระเบิดแตกใส่หน้า อุ้ย เล่นนานๆก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นใช่ไหม
น่าจะไม่นะหรือว่ามันใช่ครับรู้เหมือนกันเฮ้ยใครยิงวะ
ใช่ใช่
เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ยังไม่ตายอยู่ตรงไหนวะ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะมันยิงไม่ตายอ่ะ ไอ้นี่แหละตัวปัญหาต้องยิงไม่ตาย
แก๊งช็อปเปอร์
ยิงไม่ตาย ไป ขึ้นรถดีกว่า
ขี่คนละคันเท่ๆไปเลย
เฮ้ยหยอก
มีคันอื่นไหม
ได้ มีป่ะไม่มีป่ะ
มานั่งดิ
เดี๋ยวพี่เลือก innovation มาดีกว่า แป๊บ เลือก innovation แป๊บนึง รถเลยมาส่งกันทีว่าอ้าวมาแล้วนี่ไง นี่ คันนี้ที่ถึงจะเท่ นี่ไป ทางดีๆมีไม่ขึ้นครับเขาอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ ไปเลยเจลี่ ขับแซงหน้าไปเลย ครับขับ chopper เขาอย่างแรง ล้อลอยด้วยเป็นไงอย่างเท่ ลองดูอีกมุมมองดีกว่ามุมมองนี่บังคับยากหน่อย
เฮ้ยรถประชาชนไล่ตามผมมา
เฮ้ยมีข้างหน้าด้วยนี่ว่ะ รถลอยรถลอยรถลอย รถลอยรถลอย ไป go ข้างหน้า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 มีอยู่ โอ้ชนชนชน ชนชนชน ยิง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  ไป
อุ้ยยิงโดนได้ไงวะ
นี่มันแก๊งชอปเปอร์ตะลุยเมืองนี่ว่ะเอ้ยไม่หลอลอยเลย
<laughs>
ลอยเลย ใครด่าอะไรอ่ะ
ใครด่าอะไร
ก็จะไปเฮ้ย เรามองกับ first person กันนะ วิ่งหนีดีกว่าเว้ยเราจะไปสู้กับมันเดี๋ยวเราตาย เดี๋ยวเราตายก่อน หนีมาเลย เดี๋ยวมาจุด50ดีกว่าจุด50นี่แน่นอนกว่าเยอะ
เอาแล้วขอให้ได้เถียงเถิด
รอหน่อยรอหน่อย
黒い影世界の平和を守るため Go Go Let's go 緑の
นี่ครับมุมนี้มุมมองนี้อย่างรอครับผม
ライダー
เฮ้ยเฉียวไฟแดง <laughs> อ้าวชน
เออผมมาทำคลิปเล่นๆดีกว่าคลิปเนี่ยคลิป
เปิดไฟไม่ใส่หมวก
แก๊งช็อปเปอร์ขับแก๊งช็อปเปอร์กัน เออโอเค
กลับมาแล
เฮ้ยประชาชนโหดร้าย
้ว
เย้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จมาปุ๊บเสร็จพอดี
ได้ตังค์อีก18,000ด้วยสบายใจเลย